คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของยาเสพติดนะครับเจ้าหน้าที่เขาทราบว่าชายคนหนึ่งเป็นนักเล่นนกฮะนกกรงหัวจุกนะครับก็รู้ว่าคนนี้เป็นนักเล่นนกแล้วก็ค้ายาเสพติดด้วยเจ้าหน้าที่ก็ซ้อนแผนครับปลอมตัวว่าเป็นนักเล่นนกเหมือนกันก็เข้าไปเพื่อติดตามจับกุมตัวนายคนนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูการซ้อนแผนของเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษสิงห์ทองของฝ่ายปกครองอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับเขาก็วางแผนวางแผนเพื่อไปจับกุมนายพงศธรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับเป็นเอเย่นค้ายาบ้าจับกุมได้ที่ริมถนนภายในหมู่บ้านแสนสุขใกล้กับทางรถไฟถนนเทศบาล สี่สิบเก้า ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ การจับกุมในครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถยึดยาบ้าได้ทั้งหมด สามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เม็ดครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาได้รับรายงานจากสายมาเขาได้รับรายงานมาว่าเดี๋ยวจะมีการนัดส่งยาเสพติดกันในพื้นที่นี้ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ เจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนซ้อนแผนเข้าจับกลุ่มโดยใช้วิธีการอย่างนี้ครับเจ้าหน้าที่เขาปลอมตัวเป็นนักเล่นนกประหลอดหัวโขน
อืม
หรือว่านกกรงหัวจุกเนี่ยฮะเพราะว่าสืบทราบมาว่านายพงศธรคนนี้เนี่ยพ่อค้ายาเสพติดเนี่ยเป็นนักเล่นนกตัวยงด้วยครับ เจ้าหน้าที่ก็ทำทีว่าเอากรงนกไปเป็นของฝาก
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วในกรงนกเนี่ยไม่มีนกในกรงนกมีกุญแจมืออยู่ฮะ เจ้าหน้าที่ก็ถือกรงนกเดินเข้าไปบอกว่าเนี่ยเป็นของฝากก็ไปทำทีพูดคุยเข้าไปพูดคุยหลังจากนั้นครับ พอเจอตัวนายพงศธรเปิดผ้าคลุมกรงนกออกมาข้างในไม่มีนกอย่างที่บอกแต่เป็นกุญแจมือเจ้าหน้าที่ก็เอากุญแจมือล็อกมือนายพงศธรทันทีครับ
อืม
ก็สามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้ขณะที่กำลังจะส่งยาบ้ากันเนี่ยฮะ สามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เม็ดเดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะสอบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายค้ายาบ้าของกลุ่มนี้ต่อไปด้วยนะครับ